อรังสัมมาสัมพุทโธพระคะวผพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาตภะคะวะตาธัมโมธัมมนัมมาสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พูททางสรนังคายฉามีทางมงสรนังคายฉามีสังฆางสารนังคายฉามีทุติยามปิพวยทางสรนังคายฉามีทุติยามปิทางมงสรนังคายฉามีทุติยามปิสังฆางสารนังคายฉามีตติยามปิ พุทธังสรณังคาชามิตติยามปิธัมมังสรณังคชามตติยามปังฆสรณังคชามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโรตวิทุอานุตโรปุริสธรรมาสารติสัจธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธรรมวสัน เอติโกอัตตาริโกเอหิปัสสิโกอุปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสัง งยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อุหูไนโยะปาหูไนโยะทาคีไนโยอัญชรีกะระนิโยอนุตตังปุญญาเกตังโรกัสสัติอาหุ Saha sama pini metasawutan tang kri me karang utita ko rasase nama rang thal na tan teja sapawatu teja yamang kalani marati re kampiyo jita ko rang นาระวกัมมาคมาธาตยาขังขันติสุทันตวิธินาสิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังรานิทานิเริงขจวรังอติมาตพุทธังทาวกิจกรรมเสนียวสุทารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาจิตวามุนิน โทตันเตชะสาววตุเตชยามังคลานิโอเคตคัาคามติหาทัสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปังภุริมารวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเตชยามังคลานิกัตตวานกาทมุธารังอิวะคา พินิยาจินใจยัตุทวจนังชนะกายมาเจสันเตนโสมวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจะสาบวตุเตชัยมังคลานิสัจังวิหายงมติสัจกวาทะเกตุวงว่าทาพิโรปิตมนังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัจริโตจิตตวามุ นิโทตันเตชะสะปวตุเตชะยมังคลานินานทัวปนันตะพุชคังวิพุทังมาหิตทิปุเตนะเทระพุชเคธระมาปยันตัวอิททัวปเทสวิตินาชิตวามุนินทัวตันเตชะสะปวตุเตชะยมังคลรานิทัวคัหะทีที่พุชเคนสุทาธะหะ ทั้งพระมังวิสศษที่จุติมีที่ปกาพิธานังญาณายะเทนวิธินาชิตวามุนีทวตันเตจะทราบาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุตชยมังคาราอัตถคาทายวจนโนวิธินาทิเนสารเตมาตันทิตวานันเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขัง สุขังอาติขมายาณโรสปัญโย มหาการุณิกอนาทัวหิตายสาปปารินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัดสามปัวทมุตตะมังเอเตนะสัเจวะเจนะหัวตุเตชยมังกลังชยันตัวปุวทียามุเรสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหัวหิชยาสุ ยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสเสปทวิปวคะเลอภิเสเกสะพระพุทธานังอาภาปตัวปโมตติสุนัาตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตตัวจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจกรรมังปทากิน ปัททากินังมโลกรรมังปณีทิเตปัทาคกินาปัทาคกินานิกตวานรปันตะเถปัทาคกินี ภาวตุสาพมังคะลังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตปภาวตุสาพมังคะลังราคันตุสาพเทวตาสาะธรรมานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตปภาวะตุสาพมังคะลังราคันตุสาะเท าาอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังปริหะรามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาประชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานัปบริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทําแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอนิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงสาคณนาญาตและผู้อุปการลคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้ม a n ดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญา,าตินังโหตุสุกิตาโหนตุญาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชญายาจริยานังโหตุสุกิตาโหนตุคุรุปัชญายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพเพเทวะตานังโหตุสุกิตาโหนตุสัเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเพเปตาังโหตุสุกิตาโหนตุสัเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปลตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเพเวรินังโหนต,หตุสุกิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเพสัตนนสตนังโหตุสุกิตาโหนตุสัเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศส,ส่วนบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน ทีทางบุญยลังทางบุญยลังบนละบุญใดบที่พระเจ้าทั้งหลายท่ทัหลายได้บรพินแวได้บพินแล้วณโอกาสนี้กาสนพระเจ้าทั้งหลายพรท้ขี่สูสน้าสนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวททั้งหลายแก่เจ้ากรรมเวททั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วเยล่กินมาแล้วต่ชก่อน ก็ดีชาตินี้ก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายงโทนนมทนา ท่นกุศลนี้ขอจงอาภรีกรมให้แกข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบเท้าเท้าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายเขาที่ส่วนกุศลนี้ให้แก่ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปกรักษ์รักษาข้าพเจ้าเท้าเทพเจ้าทั้งหลายผู้สากุลระพและพายมราชขอเทพเจ้าทั้งหลายและพยายมราชางโมทนางโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำ ในทางมันเป็นบุญขอพระเจ้าในครั้งนี้ด้เถิดในครั้งนี้ด้เิดและขอที่สูสนี้และที่สสนีให้แก่ท่านทั้งหลายให้แก่ท่านทั้หลายที่รว้รับไปแล้วที่ร้รับไปแล้วท่สวยความสุขอยู่ก็ดีทสวยความสุขอยู่ก็ดีสวยความทุกข์ดีสวามทุกข์อยู่ก็ดียากก็ดีไม่ยาก็ดีายก็ดีนญาติ ขอท่านลายขอท่านลลาย้โมทนาโมทนาสวนบุตสนีส่วนบุรนีในรับประโยชน์รับประโยชน์อานสุข

ได้เอาถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดในชาติปัจจุบันนี้เถิดจะมาภาพขอตั้งสัตญาธิฐานอ้างคุณบาศีรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระประเจพระพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้วพระเทวดาและพระนรมด ตัวบรรดาละบรรดาท่พุทธบริษัทหลายในชาติปัจจุบันคือแม้หากจบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการเข้าตัวในความเป็นอยู่ขึ้นเชื่อความขัดข้องในใดเขาอ,องค์สมเด็จพระรูมกูเป็นต้นบรรดาจะให้เกิดมีถ้านอกจากนั้นเขาบรรดาทั้นพุทธบริษัทหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัยขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนเห็นใจจงอย่ามีกบรรดาเก่พุทธวิสัตย์ยาท้าวิวาหาบุรา,าริปุเรนดีสายขรังเอวัมีวีตทินังเปตานังอุปกรารปฏิอิจิตังปฏิตังตุมหังคิป็มมีวัสมิแะตูสัพเพบุเรนตุสังระปาน จันทโภตะระโสยยถามณิโชติระโสยยถาสัพพีติโยวิวัทจันตุสัพพโรโควินัสสะธัมมาติภวตวันตรายุสุขีติคายุกโควภาหาภิวาทนะสิริสสนิจจังอุทธะวจาญโน จัตตารุธรรมวาตันติอายุอโนสุขังพลังขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานปัจโยโหตุ